ได้อะไรไหมพี่
เหรียญ
ได้เหรียญ
เออ
เอา pinpoint จี้พี่ เครื่องไม่โดน เอา pinpoint ไล่จี้เลย
โหแต่ขยะเยอะที่เป่งเลย นี่เพื่อนๆครับโอ้โห ผมดำไป27 นาทีเลยเนี่ย โอ้จะให้ดูครับเพื่อนๆครับว่าผมเจอแล้วบ้าง โอ้โห อะไรนะ
พี่เห็นไม่เห็น
อ๋อได้แต่เหรียญครับ เหรียญอย่างเดียวเลยขยะเยอะไปหน่อยแถวนี้ ครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปเลยครับ
ฝั่งนั้นมันเป็นเลนเป็นทรายอ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆครับ
ตรงนั้นจะลอกขึ้นไปสูงมั้ง แต่ตังรูล้อ8ล้อ5ครับเยอะ
นี่ครับโอ้โห มะกรูดนี่ไม่เกี่ยวนะ มะกรูดนี่มากันปิง นี่ก็ได้เป็นนี่ฮะเป็น ที่ใส่เข็มขัดอะหัวเข็มขัดที่ไว้เป็นที่รัด แล้วก็สตังรู ลายกระหนกแข้งสิงยี่อันนี้10 สตังค์ สมัยรัชกาลที่8ครับ แล้วก็ เศษช้อน ตะกัว มีอีกนะจริงๆเราเจอเยอะมากเลยเพราะดำไปนานมากแต่ว่า ด้วย ขยะมันเยอะไปหน่อย อันนี้2 เหรียญก็จะเป็น เหรียญร9กี่สตางค์วะ10 สตางค์ ปี 2500 เศษโลหะแล้วก็อันนี้25 สตางค์ร8ครุฑผ้า ครับ ที่เหลือก็ หมดละเหลือเศษโลหะ
Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ